สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊ก 16 แรงดึงนะครับ หัวนี่เป็นอัลลอยนะครับวันนี้สวยมากนะครับ 16 แรงดึงตัวใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะมีแถมของหลายอย่างครับ มีแถมยาง 2 ชุด นะครับลูกดอก 2 อันยางยิงปลา 1 เส้น ลูกกระสุน 100 นัดนะครับ แถมกล้องอย่างยาว 1 อันนะครับ แล้วก็อันนี้ ที่จับ 3 ทางนะครับ ซึ่งตัวนี้ ท้ายถอดได้นะครับ ตัวนี้ท้ายถอดได้ช่วงนี้จัดโปรพิเศษนะครับ 1,650 นะครับ 1,650นี่ครับ สินค้าตามที่ถ่ายนี่นะครับ แถมยาง นะแล้วก็ลูกดอก2อันยางยิงปลา1เส้นแล้วก็ลูกกระสุน100นัดนะฮะแถมกล้องอย่างยาวนะจ๊ะ ราคาโปรโมชั่นนะครับ 1,650 ส่งถึงบ้านนะครับ สนใจติดต่อนะครับ 0608860116 นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ